ครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ต้องมาแกะของเล่นกันนะทุกคน ช่วยกันกดไลค์แล้วก็ กดติดตามเลยนะถ้าไม่กดไลค์กดติดตามจะ ผมจะไม่แกะนะทุกคนกดเร็วกดพร้อมกันนะ3 2 1โอเคกดแล้ว เห็นนะทุกคน
แกะเลยนะแกะได้ไหมครับ
ไม่ได้
ให้แม่ช่วยแกะไหม
ไม่ต้อง
อันนี้กรรไกรตัดนี่อันเล็กๆนี่
อุ๊กันไกล
นะคะใช่ครับ โอเคกรรไกรตัด นั่นเองเป็นยังไงนะ
แตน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 
เป็นยังไงนะ ว้าว เดี๋ยวนะว้าว ใส่เลโก้กัน ปึ๊บเอามาจากกล่องก่อน ได้ไหม แทนแทนแทน เอาหน้ามาทางนี้เอาหน้ามาทางนี้ เอาทางนี้เย้ ไหนไหนเลโก้เราอยู่ไหนเอาเลโก้เรามาใส่ก่อนเรามาใส่เลโก้ไม่ใช่โอ้โห นกตัวเดียว เออนั่นแหละนั่นแหละใช่
อ๋อเป็นนกกระยาขาว นกกระยาแดง
หมดแล้ว แค่นี้แหละไดโนเสาร์ตัวน้อย
หมดยัง ไดโนเสาร์หมดแล้วเหรอ
ๆใช่แค่นี้แหละ
จริงเหรอ แล้วคนอ่ะ
คนก็อยู่ใน
เออคนอยู่ในช่องเหรอ
มันก็อยู่ใน
ไดโนเสาร์มันเยอะกว่านี้นะ
ใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
อืม
อ๋อ
ไม่มีคอก็เอาไปใส่เลย เอาไปเล่นกับเพื่อนด้วย
ไม่
ไดโนเสาร์ตัวหนึ่งไม่มีคอ เพราะว่า ตอนนี้กำลังเรียงคนอยู่นะคะ
แม่ ใคร จะเอาอะไรไว้ข้างล่าง
เอาอะไรนะ
เอาอะไรไว้ข้างล่าง
ก็เอารถไงครับ รถคันเล็กๆอ่ะ
คนเยอะจังแม่
ครับตอนนี้เรากำลังสั่งอะไรนะนินจาเหรอ
ใช่
กำลังสั่งนินจามา เอาคันเล็กๆอะลูกเข้าเพราะว่าคันใหญ่คงไม่พอ ครับเรียงให้สวยงาม พูดอะไรกับ ท่านผู้ชมหน่อยท่านที่รับชมหน่อยครับ คุณลูก บอกว่าไง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มีตังหน่อยนะครับใช่ไหม
ค่ะ
ยูทูบเบอร์มือใหม่หน่อยนะ มารีวิวของเล่น วันนี้เพิ่งได้ชั้นมาใหม่ ตั้งใจมาใส่เลโก้ เดี๋ยวครั้งหน้ามีเลโก้ตัวใหม่ๆมาจะมารีวิวให้ดูเนาะ ว่าได้ตัวอะไรใหม่ๆมาบ้าง วันนี้กำลังจัดชั้นของเล่น รถเล็กๆ ใส่พอไหม
เสร็จแล้ว
มันไม่พอเหรอ รถอันเล็กๆ ว้าว เสร็จหรือยังครับ จัดเสร็จหรือยัง
เอามันนั่ง
เอามานั่งก่อน เอามานั่งลงเหรอ นั่งลงแล้วมันค่อยไม่ล้มเนาะ เนาะ
ต้องเป็นตู้ไฟ
ใช่ มันต้องเป็นตู้ไฟ ไหนดูดิมันมีไอตัวอะไรบ้าง อธิบายให้ฟังหน่อย
มีตัวคน
อ่า
แล้วก็มีนินจา
ครับผม
แล้วก็มีตัวผู้หญิงด้วย
หรอ
แล้วก็มีหนวดไอ้เทาๆด้วย
ครับผม
เหมือนกับไอ้คนแก่คนนั้นน่ะ ยาวๆก็เหมือนกับคนนั้นด้วย
เฮ้ย วายเขาบูลลี่เขาเลย
มันเหมือนป๊าป๊าเหรอ
บูลลี่พวก
โอเค ให้มันนั่งนั่นแหละ มันค่อย